ครับ สวัสดีทุกคนที่รับชมวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู ปลากัดที่ขึ้นฟอร์มแล้ว หลังจากคลิปที่เราช้อนมาคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่าสวยกันแค่ไหนครับ ไปชมกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นตัว แก้มแดงนะครับ กระโดงลายมากช้อนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพตอนช้อนได้ขึ้นมาใหม่ๆให้ดูหลังจากคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ไปชมกันยาวๆเลยครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็น แก้มแดงเหมือนกันครับ หางโพครับ ตัวนี้คือแบบ คึกมากครับ ตอนช้อนมา ใหม่ๆ คือใส่ขวดด้วยกันคือกัดกันเลยครับ ต้องแยกออกจากตอนนั้นเลยครับ โอเคครับ เราไปชมกันเลยว่าความงดงามของเขาจะขนาดไหนครับ ไปชมกันเลยครับผม และอันนี้นะครับผมลองใส่ตัวเมียลงไปนะครับ ให้ดูว่า ความคึกของเขามันจะขนาดไหนครับ แล้วเราก็พอถ่ายเสร็จแล้วก็เอาออกนะครับ ไม่มีการ ให้เขากัดกันเลยนะครับ หรืออะไรยังไงนะครับ ฝากติชมกันได้นะครับ ผมสวยไม่สวยครับ ฝากเม้นต์กันด้วยนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันครับว่าปลาผมจะสวยสู้ปลาของพี่ๆได้ไหมครับผม ครับและเรามีปลากัดป่า ภาคกลางแก้มแดง จำหน่ายนะครับผมมีขายครับ ตัวเมียก็มีครับรุ่นลูกก็มีนะครับตัวผู้ครับสนใจทักเข้ามาสอบถามทางเพจได้เลยครับ ราคาไม่แรงครับถูกๆก็มีครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเพจไว้หลังคลิปเลยนะครับผม ไปชมกันต่อเลย และตัวนี้ก็แก้มแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้ มีลุ้นหางโพนะครับแต่สีคือแบบ ได้มากครับตัวนี้ครับเกล็ดคือแบบ เรียงกันเลยครับ เนื้อแบบสุดๆครับ แต่เขาแบบเหมือนเขาจะตื่นๆกล้องครับผมเขาเลยแบบไม่ค่อยพองมากเท่าไหร่ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ครับและตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้มาในคลิปที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เป็นแบบหางพัดครับคือแบบคึกมากตัวนี้คือแบบ คึกของคึกครับ คึกมากก็แค่เอาไม้จี้ก็คือแบบ พองแล้วครับผม ไปดูสีสันเขากันเลยดีกว่าครับผม ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ชมกันไปยาวๆเลยครับ จนจบคลิปเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวเขาสีสันเขายังไงครับ ลักษณะท่าทางเขาอาการเขาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย ไป โอเคครับ ก็ ปิดท้ายด้วยตัวกระโดงลายจากต้นคลิปนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมผมจนจบคลิปด้วยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ